โอ้ยใครกันล่ะเนี่ยให้ตายสิ อ้าวอรุณสวัสดิ์จ้ะ วันนี้เราจะมาทำอะไรดีแต่ก่อนอื่นเลยก็คือต้องล้างหน้าแปรงฟันให้สะอาดนะ โอ้อาบน้ำด้วยน้ำแร่เนี่ยมันดีจริงๆเลยนะโอ้ขอมาร์กหน้าสักหน่อย <laughs> เรียบร้อย แน่นอนจะต้องฉีดน้ำหอมชาแนล โอ้ดูดีใช่ย่อย ทีนี้ก็มาทำผมกันได้แล้วล่ะ <laughs> Perfect <laughs> แต่งหน้าอีกสักนิดนึง
Good morning จ้ะ ว้าวคุณเนี่ยดูสวยจริงๆเลยนะ
แหมฉันตื่นมาก็สวยธรรมชาติแบบนี้อยู่แล้วล่ะค่ะ <laughs> มามาเสริมสวยแกสักหน่อยนะเจ้าหมาน้อย โอ้แกเนี่ยเป็นเด็กดีจริงๆเลยมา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 เช็ดตัวนะ เดี๋ยวฉันจะหวีขนให้แกแล้วกันนะจ๊ะ เรียบร้อย เฮ้ยอยากจะเล่นลูกบอลเหรออ่ะได้ไปรับไป เก่งมากๆเลย อ้าวอ่ะรับนะ <laughs> ดีจัง เก่งมาก อ๋อ เป็นเด็กดีฉันชอบแกนะ
โอ้ที่รักผมคงจะต้องไปประชุมด่วนนะฝากด้วยนะจ๊ะไว้เจอกันตอนเย็นนะจ๊ะที่รักไป แต่ว่าก่อนอื่นจะต้องขอไปออกกำลังกายสักก่อนเพิ่มกล้ามเนื้อ เฮ้ย โอ้โหฉันเนี่ยสุดยอดไปเลยนะเนี่ย ที่นี่ก็ไปวิ่งกันเลย โอ้เร็วเข้าเร็วเข้า แหม่สุดยอดจริงๆเลยนะ
โอ้วันนี้เมนูคืออะไรนะ เฮ้ยจะกินอะไรดีอ่ะ โอ้เบคอนแล้วก็ไข่ดาวดีกว่าอยากจะกินอะไรเลี่ยนๆซะหน่อย
เดี๋ยวผมจะจัดสำรับอาหารเองนะครับ มาแล้วครับ
โอ้ดีจังเลยอ่ะ
ครับเชิญทานให้อร่อยนะครับ
เฮ้ยหวัดดีค่ะตื่นได้แล้วนะคะ อ้าวสวัสดีนะ เชิญเลยค่ะไปล้างหน้าล้างตากันนะคะ นี่ค่ะดิฉันได้เตรียมอ่างอาบน้ำอุ่นๆไว้ให้คุณหนูแล้วนะคะ อ๋อขอบใจจ้า ไม่เป็นไรหรอกค่ะ มาหวีผมกันนะคะคุณหนู อ๋อโอเคจ้ะ ฉีดน้ำหอมซะหน่อยนะ ใช่แล้วแต่ว่าอย่าลืมแปรงฟันด้วยนะคะคุณหนู อ๋อขอบใจจ้าโอ้โหคุณหนูเนี่ยดูดีจริงๆเลยนะคะ อ๋อ ขอบใจนะ แล้วเสื้อผ้าล่ะคอลเลกชันใหม่ฤดูหนาวค่ะคุณหนูแอนนี่คะได้เวลาอาบน้ำแล้วเชิญนอนในอ่างอาบน้ำได้เลยนะคะ อ๋อขอบใจ แล้วก็แปรงฟันด้วยนะคะคุณหนู หวีผมด้วยค่ะ และใส่เสื้อผ้าเลยนะคะ พร้อมหรือยังคะคุณพ่อกับคุณแม่นะรออยู่นะ ได้เวลากินข้าวแล้ว
โอ้ยออกกำลังกายเนี่ยนะเหนื่อยเป็นบ้าเลยล่ะต้องขออาบน้ำก่อน ฮ่าฮ่า ทีนี้ก็แต่งหนวดได้ล่ะ เขายังชั่วหน่อยสดชื่นจริงๆเลยแปรงฟันซะหน่อยนะ โอ้โหเรียบร้อยแล้ว หิวข้าวหิวข้าว หวัดดีจ้า
สวัสดีค่ะที่รักสวัสดีค่ะ อร่อยจัง อุ้ยสุดยอดเลยนะ
ใช่แล้วสุดยอดจริงๆ
<laughs> ดีจังเลยนะที่เราเนี่ยมีผลไม้ด้วย ว้าวสุดยอด เอ๊ะคุณต้องเข้าประชุมหรือเปล่าคะ
ใช่แล้วเดี๋ยวผมไปเข้าประชุมแป๊บหนึ่ง โอ้ยเงินเยอะจริงๆเลย ที่รักจ้าได้เวลาส่วนตัวของเราแล้วล่ะ
ดีจังเลยค่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฉันจะแต่งหน้ารอนะ ใส่ลิปสติกสักหน่อย
เดี๋ยวผมจะแต่งตัวให้หล่อที่สุดเลย
<laughs> เราจะต้องเป็นครอบครัวมหาเศรษฐีที่ดูดีที่สุดอย่างแน่นอนเลยล่ะค่ะเฮ้ยมาได้แล้วล่ะ
เอาล่ะเชิญปาร์ตี้ตามสบายหน่อยละลูกนะ
เย้เหรอ <laughs> สุดยอดเลยอ่ะ จับฉันให้ได้สิ เฮ้ยวันนี้มีอะไรให้ทานบ้าง
หอยที่มาจากนิวซีแลนด์ล่ะครับ นี่ครับแล้วก็แซนด์วิช ของหวานตามด้วยไข่ปลาคาเวียร์ นี่จ้า แม่เจ้าหมาน้อยแกเองก็กินซะนะ
โอ้โหสุดยอดไปเลยนะเนี่ย ที่รักช่วยบรรเลงเพลงสนุกสนุกให้ฟังหน่อยจะได้ไหม
โอ้ได้เลยจ้า
โอ้โหดีจังเฮ้เฮ้เฮ้ได้เวลาไปนอนแล้วนะคะคุณหนูทั้งสองคน อาบน้ำอาบท่าซะนะ โอ้คุณน่ะดูดีเหลือเกินนะคะ ได้เวลานอนแล้วราตรีสวัสดิ์ ส่วนคุณมอลลี่เชิญอาบน้ำได้เลยค่ะ อ๋อขอบใจนะฉันชอบมากๆเลยล่ะ ฮะ อ่ะเปลี่ยนเสื้อได้แล้วล่ะค่ะทีนี้ก็ใส่ชุดนอนซะราตรีสวัสดิ์นะคะ
สวัสดีครับคุณท่านเดี๋ยวผมจะจุดไฟที่เตาผิงให้นะครับ
ขอบใจมากเลยนะพ่อบ้าน
และนี่ก็คือของขวัญจากประเทศไทยครับ
ว้าว
แก้วมังกรอร่อยมากเลย กล้วยเองก็อร่อยนะ
สับปะรดนี่หวานมากๆเลยล่ะค่ะ
สุดยอดไปเลยที่รักไปเต้นรำกันนะ
ได้สิคะ <laughs> ดีจัง โอ้กินเยอะแล้วเราก็ต้องออกกำลังกายจริงไหม
ใช่แล้ว
คุณเนี่ยจะต้องลดความอ้วนหน่อยนะ
หรอ เดี๋ยวฉันน่ะจะทำให้กล้ามขึ้นเลยทีเดียวล่ะ
โอ้เก่งจังเลยค่ะที่รัก <laughs> อ่ะมาเต้นแอโรบิกกันนะ ที่รักคะได้เวลาไปนอนแล้วล่ะ อ๋อดีจังเลยอ่ะ
ใช่แล้วใช่แล้วอ่ะ อุ๊ยเกิดอะไรขึ้นกับผมของผมเนี่ย
<laughs> แหมมีคนแกล้งคุณละมั้งน่ารักจังเลยนะคะ ไม่เป็นไรค่ะคุณน่ะยังไงก็หล่อในสายตาฉันอยู่ดี อ๋อฝันดีนะ อ๋อ ฉันจะต้องใส่ที่มาร์กหน้าซะก่อนนะ
โอ้ใครมากันล่ะเนี่ยฮะ พวกเธอมาได้ยังไงเนี่ยฮะ
โอ้สวัสดีคือ มีคนโทรฉันสั่งเด็กพวกนี้มาที่นี่
อะไรนะสั่งเด็กพวกนี้มาที่นี่เหรอ
ใช่แล้วอ่ะ
ว้าวมาดื่มชากันนะคะพ่อ ใช่แล้วค่ะมาทางนี้กันเร็วเข้า
โอ้ลูกรักตอนนี้มันดึกมากแล้วนะไปนอนได้แล้วล่ะ
แต่ว่าพวกเราอยากจะเล่นนะคะพ่อนะคะนะนะ
ก็ได้ก็ได้งั้นมาเล่นด้วยกันเลยนะ
ว้า วเย้
เฮ้ยหวัดดีจ้านี่รู้หรือเปล่าแม่เนี่ยไปตรวจครรภ์มาแล้ว
โอ้โหดีจังเลยนะ
เย้
น้องน่าสุขภาพแข็งแรงดีจ้ะ
เราจะได้น้องสาวใช่ไหมคะแม่
ไม่ใช่จ้ะพวกหนูจะได้น้องชายต่างหาก
ฮะ
โอ้โห ดีจังเลยที่รัก เย้ถ้าอย่างนั้นพ่อไปเตรียมของดีกว่านะ เอ๊ที่รักเราจะซื้ออะไรดีอ่ะ เอ้ที่รักผมมาแล้วจ้า
อ๋อมาแล้วเหรอ
ใช่แล้วอ่ะ <laughs> ตื่นเต้นจังเลยนะ
อ๋อ นี่คุณคะเราเตรียมของเยอะเกินไปหรือเปล่าเนี่ย
ไม่หรอกนี่ผมอ่ะตื่นเต้นมากๆเลยนะ
อ๋อ ของเล่นใหม่เหรอมีอะไรให้พวกเราบ้างไหมนะ ว้าวอะไรกันอ่ะมีทั้งเกมทีวีใหม่ทุกอย่างใหม่หมดเลยเหรอ นี่นะ นายเนี่ยไม่สมควรที่จะอยู่บ้านนี้อ่ะ ใช่แล้วพวกเราน่ะจะต้อนรับแต่น้องสาวเท่านั้นน่ะ <laughs> ยึดอันเนี้ยไปเลยดีมาก
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะ ไม่นะให้ตายเซ่ ลูกรักทำแบบนี้ได้ยังไงอ่ะนี่มันของเล่นของน้องชายลูกนะเอาไม่ได้เลย
พ่อคะพวกเราเองก็อยากจะเล่นนี่นา
ไม่พวกลูกนะไปอยู่ในห้องซะ ยินดีต้อนรับนะลูกนะ
เย้ยทำไมตัวเล็กกระจิ๋วหริวอ่ะ นั่นนะสิเหม็นจงเบยแม่คะเราออกไปจากที่นี่กันเถอะ
ลูกรักเราจะทิ้งน้องชายได้ยังไงล่ะลูก
โธ่แม่อะ
ให้ตายสิแม่ก็บอกกี่ครั้งกี่หนแล้วว่าอย่าเสียงดังโถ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 ไม่เป็นไรนะจ๊ะ
ให้ตายสิ แม่คะหนูอยากกินไอติมจังเลยอ่ะนะคะ
โอเคโอเคแต่ว่าลูกนะจะต้องดูแลน้องก่อนนะ
ใช่แล้วดูแลให้เต็มที่เลยนะ
ได้เลยค่ะ นี่เจ้าหนูน้อยเธอได้อยากจะมาเล่นกับพวกเราหรือเปล่าล่ะ <laughs> มาเล่นกันนะ <laughs> สมน้ำหน้าจังเลยอ่ะ <laughs> เราทำได้แล้ว
อ๋อไรอันสาวๆน้องชายหนูอยู่ไหนอะ
นี่ทำบ้าอะไรของพวกเธอ อยู่นี่นี่เองเหรอลูกมานี่มา
ไรอันหนูไม่เป็นไรใช่ไหม
โธ่พ่อในใจหายหมดเลยสาวๆทำแบบนี้ไม่ถูกเลยนะไปกลับบ้านได้ละ
อะไรกันพ่อพวกเราไม่ได้ทำนะใช่แล้วค่ะ ว้าวดีจังเลย <laughs> เฮ้ยอะไรเนี่ยนี่นายไปไกลๆเลยปะเฮ้ยแต่ว่าฉันเองก็อยากจะเล่นมั่งอะนะ ได้ถ้าอยากจะเล่นกับเราอะ เฮ้ยจะไปไหนอะโธ่ ทำไมพวกพี่ถึงไม่อยากเล่นกับฉันเลยล่ะ
โอ้ สงสัยพี่เขาคงอยากจะเล่นแบบผู้หญิงผู้หญิงแหละมั้ง
ไม่เป็นไรนะมาเล่นกับพวกเราก็ได้นี่นา
ให้ตายสิไอ้หมอนั่นมันน่ารำคาญจริงๆเลยอ่ะฉันว่าเราจะต้องกำจัดมันแล้วล่ะได้เลย ไอ้หมอนั่นจะต้องร้องจากอย่างแน่นอนเลย ไปกันได้แล้ว อยากจะเห็นหน้ามันจัง เฮ้ย Good morning มากินข้าวด้วยกันไหมล่ะ อ่ะเชิญนั่งเลย กินซะ เผ็ดจะมาเหรอ ได้สิอะดื่มซะ เผ็ดจังบ้าสมน้ำหน้าแล้วไหมล่ะ พ่อฮะ
อะไรลูก สาว
มันเผ็ดจังเลยฮะพ่อ
สาวสาวทำไมแกทำแบบเนี้ยได้เลยถ้าอย่างงั้นพ่อน่ะขอสั่งห้ามให้เล่นเกมจนถึงอาทิตย์หน้าไปเลย ไปกันได้แล้วลูกเอาล่ะถ้าอยากจะได้อะไรก็เลือกได้คนละชิ้นนะลูกนะหยิบมาได้แค่ชิ้นเดียวเท่านั้นนะลูก
ลูกรักหนูอยากจะได้อะไร
อ๋ออันนี้ไม่
โธ่เอาเถอะนะ ลูกเราเนี่ยอยากได้นี่นะ
พ่อคะหนูอยากได้เนี่ยใช่แล้วหนูอยากได้ตุ๊กตาอันนี้
โทษทีลูกแต่ว่าของทั้งหมดเนี่ยมันราคาแพงเหลือเกิน
แล้วทำไมอะไรกันซื้อหมอนั่นด้วยอ่ะ เฮ้ยสาวๆมาเล่นด้วยกันไหมฮะพี่เร็ว นะมาเล่นด้วยกันเถอะเร็วเข้า โอ้ได้เลยถ้านายอยากจะเล่นกับฉันล่ะก็นะ เย้ดีจังเลย ไปเล่นกันเถอะนะ <laughs> ไปเร็วเข้า ที่นี่ยังไงล่ะ นายน่าจะต้องสนุกอย่างแน่นอนเลย อ่ะ จับไว้แน่นๆนะ ใช่แล้วเป็นไงโอ้ช้าเกินไปหรือเปล่าอ่ะ ถ้าอย่างนั้นเร่งเครื่องหน่อยแล้วกันนะ <laughs> สมน้ำหน้า
เฮ้ย เด็กน้อยคนนี้มาทำอะไรที่นี่คนเดียวเนี่ยสวยแล้วอ่ะ นี่หนูเป็นอะไรหรือเปล่า
ผมอยากอ้วกเหรอ
โอ้ตายแล้ว
พี่สาวผมไปไหนไม่รู้ พี่ฮะ พี่ฮะผมอยู่ที่นี่ พี่ครับ พี่อยู่ที่ไหนอ่ะพี่ฮะ
เอาล่ะลูกรักมาเล่านิทานก่อนนอนกันดีกว่า
ใช่แล้ววันนี้พ่อมีเรื่องเด็ดด้วยนะเฮ้ย ลูกรักหายไปไหนแล้วอะไรอัน
หรือว่าจะเล่นซ่อนแอบอยู่กับสาวๆอะ
ไรอันสวยล่ะ
อะไรนะที่สวนสนุกเหรอหอสวยล่ะ
ถ้าอย่างนั้นเราต้องรีบไปแล้วล่ะค่ะที่รัก
ไปเร็วเข้าเร็วเข้าตื่นเร็วไรอันอยู่ไหนแล้วอะ ฮะสวยล่ะ
ไรอันอยู่ไหนลูก
ลูกรักไม่นะ แม่ฮะพ่อ
ฮะนี่ลูกโธ่ ตัวสั่นไปหมดเลยอะ
ฉันขอโทษไบรอันคือพวกเราไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะ
พ่อไม่คิดเลยว่าพวกแกน่ะจะทำกับน้องได้ขนาดนี้พ่อน่ะผิดหวังในตัวลูกๆเหลือเกินไปโรงพยาบาลก็ได้ละ
ไบรอันนี่นายอย่าเป็นอะไรนะทำไม พวกลูกถึงทำแบบนี้อะ
ไม่เป็นไรหรอกฮะแม่พ่อฮะ
ลูกรัก
พี่นะใจดีกับผมแล้ว
ไบรอันฉันขอโทษ
จะไม่มีทางยกโทษให้พวกเธอหรอก
เฮ้ยจะไปไหนอะลูก
เอาละกลับบ้านได้ละ
แล้วจะทำไงอะคะแม่
เดี๋ยวเขาก็ใจอ่อนเองนั่นแหละนะไปะกลับบ้านกันเถอะจ้ะ
ว้าวนี่ของผมเหรอพ่อใช่แล้ว <laughs> Happy Birthday นะคือพวกเราขอโทษแล้วต่อจากนี้ไปนายนะคือน้องชายของพวกเราแหละว้าวดีจังเลย
ดีจังที่พวกลูกเนี่ยยอมรับน้องชายแล้ว
เย้ ไปเล่นกันดีกว่าเนาะ
ได้แต่ว่าเปิดกล่องของขวัญก่อนสิ
ว้าวโอ้ลูกบาสเกตบอลดีจุงบายมีลายเซ็นด้วยอะ <laughs> พี่รู้ใจผมสุดๆอะ
ที่รักคะแบบนี้ฉันดูดีหรือเปล่า
โอ้ผมว่าอันไหนก็ดูดีไปหมดนั่นแหละ
โอ้ไม่นั่นแหวนของฉันนะ
ไม่นะนี่แกเอาแหวนของวงตระกูลของเราคืนมา ฮ่าฮ่าแหวนน่ะเป็นของฉันแล้วล่ะเฮ้นี่เด็กน้อยพวกเธอมาทำอะไรที่นี่กันล่ะเนี่ยเอาไม่นะฉันเป็นโรคแพ้เด็กซะด้วยอ่ะงั้นก็ไปอยู่กับฉันกันเถอะที่รักผมว่าเราคงหาโจรน่ะไม่เจอแล้วแต่ว่าดูสิผมเจออะไรด้วย
อะไรกันเนี่ยมีเด็กกำพร้าตั้ง4 คนเลยเหรอถ้างั้นขอรับเด็กคนหนึ่งไปเลี้ยงก็แล้วกัน
แม่คะแม่ดูสิมีเบบีอยู่แถวนี้ด้วยค่ะ
โอ้ลูกรักเราน่ะจนมากแล้วคงรับเลี้ยงไม่ได้หรอก
แค่คนเดียวนะคะ
ให้คนเดียวก็ได้
หนูจะดูแลเด็กน้อยเป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ
โอ้อะไรกันล่ะเนี่ย
ฮะ ตายแล้วนี่มันทารกน้อยนี่นะ โอ้ตายแล้วแม่คุณรุนโชค เด็กน้อยถูกทิ้งไว้ที่ถังขยะอย่างนั้นเหรอเธอเนี่ยจะต้องมีชีวิตที่ดีอย่างแน่นอนมากับฉันสิ สวัสดีนะคุณพ่อบ้านฉันกลับมาแล้วล่ะยังไงก็ไปเตรียมน้ำอาบแล้วก็ดูแลเด็กน้อยคนนี้ให้ทีนะ
รับทราบครับ อาหารมื้อเนี่ยช่างเลิศรสเหลือเกินครับเน่ขอปรุงซะหน่อยใส่เกลือใส่พริกไทย เรียบร้อยครับ น่าอร่อยจริงๆเลย
พ่อฮะแม่ฮะ มีอะไรกินบ้าง เฮ้ยนี่อะไรเนี่ยจะบ้าเหรอจะกินเด็กน้อยคนนี้ได้ยังไงอะคนนี้จะเป็นน้องสาวผมครับเธอเนี่ยจะต้องชื่อว่าเอมิลี่โอ้ได้เลยจ้า
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราจะดูแลเด็กน้อยคนนี้เหมือนลูกคนคนหนึ่งเลยแล้วกันนะ
คือ เด็กคนนี้ไม่กินอะไรเลย
หรือว่ากินไข่เน่าเหรอฮะ เฮ้ยจะไม่เคยเลี้ยงลูกมนุษย์มาก่อนเลย
พ่อฮะเด็กทารกก็ต้องดื่มนมเสียดื่มซะ
ใครก็ได้ช่วยหน่อยสิ
มาแล้วค่ะมาแล้วฮะ อะไรกันล่ะเนี่ยนี่มันลูกมนุษย์นี่นา โอ้น่ารักจริงๆสวัสดีจ้าหนูน้อยไปเร็วเข้า อ่ะอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ ดูสิฉันยังมีของขวัญให้เธอด้วยนะ
ฮะเบบีน้อยฮ่าฮ่าสวยจังเลย
เอาเลยเด็กๆเราจะต้องป้อนนมหนูน้อยนะ ปะ พาไปนอนได้แล้วอ่ะนี่จ้ะ ยินดีต้อนรับกลับบ้านนะจูเลีย เอ้าอะไรหิวข้าวเหรอคนรับใช้ คนรับใช้มาแล้วค่ะเดี๋ยวจะจัดการเลี้ยงดูให้เรียบร้อยเลยนะคะคุณผู้หญิง ให้เป็นแม่คนเนี้ยช่างยากลำบากเหลือเกินนะ เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะคุณนายค่ะ ขอบใจเจ้าเลียเธอจะต้องเป็นนางฟ้านางสวรรค์ในครอบครัวนี้แน่นอน <laughs> เป็นเจ้าหญิงสมมงจริงๆค่ะเอาล่ะนอนได้แล้ว
อะไรเนี่ยเจ้าหนูน้อยฉันจะเลี้ยงแกยังไงอะหิวเหรออ่ะอยู่นี่ไปก่อนก็แล้วกันนะจนกว่าฉันจะหาตังค์ซื้อเปลนอนให้เธอได้ไปเร็วเข้าเฮ้ยเจ้าโจรน่ะมันน่าจะไปทางนี้เนี่ยนะอยู่ไหนกันล่ะเนี่ยฮะเสียงอะไรอ่ะเอาล่ะมาแล้วล่ะนะนี่นายยกมือขึ้นเดี๋ยวนี้นายน่ะเป็นคนที่ขโมยของของชาวบ้านไปใช่ไหมผมเปล่านะครับผมน่ะทั้งเนื้อทั้งตัวก็มีแค่นี้แล้วก็ลูกสาวโอ้โหอย่างงั้นเหรอขอโทษทีนะที่กล่าวหานายแบบลอยๆนะทอมมี่ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปหนูน่ะมีน้องสาวแล้วนะ
โอ้จริงเหรอ
ใช่แล้วอ่ะยายหนูเนี่ยหิวข้าวเอาล่ะยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่นะ
แม่คะทำไมเขาถึงร้องไห้ไม่หยุดเลยฮะหรือว่าหิวเหรอคะ เอ้า ไม่มีข้าวกินน่ะแล้วตรงนี้ล่ะ อ๋อเจอแล้วล่ะค่ะแม่ อ๋อเจ้าหนูน้อย ฮะยังหิวอยู่อีกเหรอ
อ๋อไม่เป็นไร เดี๋ยวแม่จะหานมให้หนูน้อยคนนี้เองนะ มันน่าจะอยู่แถวๆนี้นี่นะ อ๋อเจอแล้วนี่ยังไงล่ะ <laughs> อิ่มแล้วใช่ไหมแม่หนูน้อย
ดีจังเลยค่ะ
ถ้างั้นได้เวลานอนแล้วเหรอฝันดีนะเพนนี อรุณสวัสดิ์จ้ะคริสตี้วันนี้เป็นวันสำคัญสำหรับหนูเลยนะ
ยังไงล่ะคะคุณแม่
ก็วันนี้หนูจะได้กลายเป็นนางเงือกยังไงล่ะพร้อมไหมจ้าอะดื่มเลย
หนูน่ะฝันอยากจะเป็นนางเงือกมาตั้งนานแล้ว หนูมีหางแล้วล่ะค่ะแม่
<laughs> ดีจังเลย
อุ๊ยคริสตี้เธอสวยจังว้าวหางเธอ
เอาเลยจ้าได้เวลาลองว่ายน้ำแล้วนะ
ฉันเองก็อยากจะแต่งตัวเหมือนแม่
เอาเจ้าหญิงน้อยไม่ทราบว่าอยากจะเล่นกับจระเข้หรือเปล่าคะ
ไม่
หรือว่าอยากจะเล่นกับเจ้าหมาคะ
ไม่เอาหรือว่าอยากจะเล่นกับเจ้าหนูน้อยคะไม่ ฉันไม่ชอบเลย
อะไรกันจ๊ะจูเลีย
หนูอยากจะแต่งตัวอยากได้ชุดใหม่อะ
นี่เป็นเจ้าหญิงนี่จะทำกริยามารยาทแบบนั้นไม่ได้นะ
ขอโทษค่ะมัมมี่แต่ว่าหนูอยากจะแต่งตัวเหมือนมัมมี่นี่คะ นะคะแม่คะนะหนูน่ะขอตัดชุดเหมือนคุณแม่นะคะ
โอ้หนูตัดชุดเป็นด้วยเลยจ้ะแม่เจ้าสวยจังเลย
สวัสดีค่ะวันนี้ต้องทำอะไรเหรอ
พ่อวันนี้เราจะไปปล้นที่ไหนดี
เอาวันนี้เป็นวันดีเลยนะไคเล่แกน่าจะได้เข้าไปทำบททดสอบครั้งแรกในชีวิต
เหรอคะเย้ตื่นเต้นจังเลย
เอาละและนี่ก็คือสถานที่ที่เธอจะต้องปล้นนะ ไปพรางตัวซะก่อนดีมากแล้วก็อย่าลืมแผนที่เราวางไว้ล่ะ
เอาละที่นี่ใช่ไหม จะเป็นลมแล้วค่ะ
โอ้นี่เป็นไรหรือเปล่าฮะ
ขอบคุณนะคะ
เอาละทอมมี่ไปเอาของที่มีค่ามาเลย นี่ไงของเล่นเนี่ยแกอยากได้ใช่ไหม
ฮ่าอย่าลืมรถคันนี้ด้วยสิฮะ
เอาเก่งมากเก่งมากทีมนี้
รู้อะไรไหมคะหนูโอเคแล้วล่ะค่ะขอบคุณนะคะ
เก่งมาก <laughs> ทีนี้เธอก็ได้ของเล่นที่เธออยากได้แล้วง่ายใช่ไหม ลูกทั้งสองเนี่ยทำตัวดีมากเลยแม่จะให้รางวัลนะ
ว้าวของเล่นเยอะจังเลยค่ะหนูอยากได้อันเนี้ย
400ครับ อุ๊ย400เลยเหรอ ขอโทษนะแม่มีตังค์ไม่พอแล้ว
ไม่เป็นไรค่ะ
นี่อย่าเศร้าไปเลยนะเดี๋ยวแม่จะหาอะไรที่ดีกว่านั้นให้ อ๋อ มีอะไรบ้างไหมนะ ดูสิลูก <laughs> เรามีเครื่องบินด้วยนะ
ว้าวมันบินได้จริงๆด้วย นี่รับให้ได้นะเพนนี <laughs> ขอบคุณนะคะแม่
เอาละเอมิลี่หนูอยากได้อะไรก็เลือกเลยนะลูกนะพ่อกับแม่เนี่ยมีตังค์อยู่แล้วล่ะ
ขอบคุณค่ะ แต่ว่าจะเอาอะไรดีอะ เลือกไม่ถูกขอเหมาหมดเลยได้มะ
ได้สิจ๊ะ นี่ที่รักโอเคไหม
โอเคสิคะอะไรก็ได้ตามใจลูกเลย
นี่นายคนนั้นน่ะนายจะต้องทำตามคำสั่งของฉันแล้วก็ช่วยฉันเอาของเล่นใส่ในรถเข็นด้วยนะ
ได้เลยครับ
เน่เอาทุกชิ้นเลยนะ
อ๋อดีจังเลยขอบคุณมากเลยนะ
ถ้าอย่างนั้นก็กลับบ้านเรากันเถอะ
ได้ค่ะพ่อ เอาละจ้าได้เวลามาซื้อของเล่นกันแล้วนะเด็ก
อะไรกันเนี่ยซื้อของเล่นอีกแล้วเหรอ
ๆเอาล่ะครั้งนี้อย่าลืมเงินด้วยล่ะ <laughs> อยากจะได้อะไรแม่ซื้อให้หมดเลยจ้ะ
ว้าวเฮ้ยของเล่นที่เนี่ยน่าเบื่อจังเลยอยากจะขึ้นไปบนบกแทบใจจะขาดอยู่แล้วแต่ว่าเราน่ะเป็นนางเงือกเราไม่สามารถอยู่บนบกได้อีกต่อไปแล้ว
คริสตี้ถ้าหนูอยู่บนบกนะหนูอาจจะมีความสุขกว่านี้ก็ได้นะจ๊ะ
ขอบคุณที่เข้าใจค่ะหนูจะคิดถึงทุกคนเลย
คริสตี้โชคดีนะหลานรัก
พวกเราจะจำเธอไปตลอดกาลเลยล่ะคริสตี้ที่เหลือก็คือหนูจะต้องดื่มน้ำวิเศษนี้เพื่อกลายเป็นมนุษย์อีกครั้ง
ฮะได้ผลนะ ขอบคุณนะคะ
ไว้เจอกันนะจ๊ะคริสตี้
หนูจะคิดถึงทุกคนเลย
แม่เองก็จะคิดถึงหนูจ้ะ ไปเร็วไคลี่ฉันวางแผนปล้นครั้งใหญ่เลยนะแผนครั้งนี้จะทำให้เรารวยและไม่รู้ตัวเลยล่ะ
ใช่แล้วเราจะต้องเข้าไปขโมยมงกุฎอันล้ำค่านี้
มันอันตรายหรือเปล่าคะ
โอ้ยไม่อันตรายหรอกนะ
ใช่แล้วพวกเราน่ะเป็นโจรมืออาชีพ
โอเค เฮ้ยเพื่อครอบครัวหนูทำได้อยู่แล้ว
ทุกอย่างที่หนูเห็นเนี่ยเป็นของลูกเนี่ยจ๊ะ
ฮะจริงเหรอคะสวยจังเลยอ่ะ
ใช่แล้วเลยจ้ะจูเลียเล่นได้เต็มที่เลยนะ
ว้าว สนุกจังเลยอ่ะฮะ นี่เธอเป็นใครอ่ะเธอแหละเป็นใครเธอกับฉันหน้าตาเหมือนกันเลยอ่ะนี่เราทั้งสองคนเป็นฝาแฝดกันเหรอฮะไม่จริงนะฉันต้องรีบไปบอกคุณแม่แล้วแม่คะ เฮ้ยนี่เธอเป็นใครกันน่ะนี่เราเป็นฝาแฝดสามเลยเหรอ
Happy Birthday นะ
Happy Birthday Happy Birthday นะ1 ปีก็ผ่านไปเร็วๆนะ นี่เธอกินมา
อะไรกันฉันไม่กินหรอกของแบบเนี้ย
<laughs> เธอเนี่ยไม่สมกับเป็นแวมไพร์ซะเลยนะ นั่นนะเซ เธอน่ะอีกไม่นานก็คงจะตายแล้วล่ะอยากจะเล่นเกมหรือเปล่าอ่ะไปเล่นเร็วเข้า
เอ้าแล้วฉันล่ะ เฮ้ยลืมไปเลยอ่ะเอมิลี่บินไม่ได้นี่นะ
<laughs>
หาชะมัดเลย
เฮ้อน่านะเด้
เอ้าแล้วมันร้างเป็นอะไรอ่ะ บ้าจริงฉันไม่มีทางที่จะกลายร่างเป็นแวมไพร์ได้เลย
ฮะ เธอคือใครอ่ะ
ฉันชื่อเอมิลี่ฉันเป็นลูกสาวแวมไพร์แล้วเธอล่ะ นี่อย่าบอกนะว่าหนูทั้งสองเนี่ยเป็นพี่น้องกันจริงๆแล้วพวกหนูนะมีกันอยู่ตั้ง5 คนเลยนะอะไรกันเนี่ยแสดงว่าเราเป็นพี่น้องกันจริงๆเหรอ
ถ้างั้นเราก็มาเล่นด้วยกันดีกว่านะสาวๆ
เอาได้เลย
ได้
เกิดอะไรขึ้นเนี่ยจูเลียไม่ ทำไมมีจูเลียตั้งหลายคนล่ะ
แม่คะนี่ก็คือน้องสาวพี่สาวของหนูค่ะ
ที่นี่แหละคือที่ที่แม่เนี่ยเก็บหนูมาเนี่ย
อะไรกันเนี่ยนี่เราไม่ใช่แค่แฝดสามแต่เป็นแฝดห้าเลยเหรอ
นี่ฉันขอโทษเอมิลี่
ไคเล่แกไปไหนของแกอ๋อคนไหนคือไคเล่กัน
อ๋อดีจังเลยที่ทั้งห้าน่ะเจอกันแล้วถ้าอย่างนั้นทำไมเราไม่จัดงานปาร์ตี้ฉลองกันไปเลยล่ะทุกคนมาร่วมงานเลี้ยงได้เลยนะจ๊ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ปราสาท โอ้คุณพ่อคุณแม่ของทุกๆคนก็มาด้วยนะ <laughs> ดีจังเลยนะ